สวยสังหาร EP 2 5 เรื่องจริงของหญิงสาวที่สวย ร้าย และอันตรายกว่าที่ใครคิด 1. สวยเลือดเย็น เธอฆ่าแฟนทุกคนแล้วบอกว่าเขาทำตัวเอง ปี 2010 ประเทศรัสเซีย วิกตอเรียบาโนวา สาวลูกครึ่งยูเครน รัสเซียโด่งดังจากภาพถ่ายสุดแซ่บในโซเชียล เธอคบผู้ชายรวยมากกว่า 10 คนภายใน 5 ปี แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือ แฟนแต่ละคนของเธอจบชีวิตด้วยอุบัติเหตุเสมอ บางคนขับรถชนบางคนจมน้ำบางคนยิงตัวตาย จนสื่อเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า หรือเธอคือปีศาจในร่างนางฟ้า หลังจากคดีที่10ตำรวจพบว่าเธอคือผู้จัดฉากทั้งหมดเพื่อเก็บมรดกและหลักทรัพย์ แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือ ทุกครั้งเธอทำหน้าซึมเศร้าร้องไห้หน้ากล้องเก่งจนไม่มีใครสงสัย เธอยังบอกกับนักข่าวว่า ฉันไม่ได้ฆ่าใคร เขาทำร้ายตัวเองทั้งนั้น บางคนเชื่อว่าเธอแค่เป็นโรคจิต แต่บางคนเชื่อว่าเธอเป็นนักล่าระดับมืออาชีพ 2. สวยทรยศ สายลับสาวที่หักหลังประเทศตัวเอง มาทาเดอคาสโตรหญิงสาว ลูกขุนนางสเปนถูกฝึกให้เป็นสายลับตั้งแต่เด็ก เธอเป็นคนโปรตุเกสแต่แต่งงานกับนายพลของนาซีเยอรมันในปี 1941 ภายนอกเธอคือนางแบบนักเต้นหญิงไฮโซ แต่เบื้องหลังเธอลักข้อมูลลับกว่า 200 ฉบับจากหลายประเทศ แล้วส่งต่อให้ฝรั่งเศสอังกฤษและรัสเซีย พร้อมหักหลังสามีตัวเองแบบเลือดเย็น เธอถูกจับได้ตอนพยายามหนีผ่านเส้นทางน้ำแถบแอฟริกา และถูกประหารเงียบๆแบบไม่เคยมีการลงข่าว แต่ในบันทึกสายลับมี6ระบุว่า เธอคือหญิงสาวที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสงครามโลก ที่ไม่มีใครรู้จัก 3. สวยไร้หัวใจ แม่บ้านที่ฆ่าผัวหั่นศพแล้วกินกับไวน์แคทเธอรีนนายหญิงออสเตรเลียวัย 44 ที่ดูภายนอกเหมือนแม่บ้านธรรมดา เธอทำงานโรงฆ่าสัตว์มาเกือบ 30 ปีชำนาญเรื่องการชำแหละ ปี 2000 เธอลงมือฆ่าสามีตัวเองอย่างโหดเหี้ยม ใช้มีดแล่หนังทั้งตัวหั่นชิ้นเนื้อไปวางบนจานพร้อมใส่ชื่อของลูกเลี้ยงแต่ละคนไว้ใต้จาน เหมือนจะให้กินศพพ่อของตัวเอง เมื่อถูกจับเธอนั่งยิ้มเฉยๆแล้วพูดว่าเขาสมควรโดน ทุกวันนี้เธอคือหญิงคนแรกในออสเตรเลียที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิอุทธรณ์ 4. สวยมือโปร หญิงสาวที่ลอบสังหารเป้าหมายระดับโลก ในโลกของมือสังหารชื่อรหัส JR คือฝันร้ายของหลายองค์กรข่าวกรอง หญิงสาวคนนี้เป็นเชื้อสายเวียดนาม ฝรั่งเศสพูดได้ 5 ภาษา และเปลี่ยนใบหน้าได้หลายลุค เธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของผู้นำ3ประเทศในช่วงปี 1999 2010 แต่ไม่เคยถูกจับ มีพยานแค่คนเดียวที่รอดจากเธอบอกว่า เธอเหมือนนางแบบแต่เวลาลงมือ ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ จนถึงวันนี้รัฐบาลสหรัฐยังไม่มีภาพที่ชัดเจนของเธอเลยสักใบ 5. สวยนรก เธอเป็นนางฟ้าบนเวที แต่คือยมทูตของคนชรา ปี 1985 1990 โรซาลิน วัตสัน พยาบาลสาวในบ้านพักคนชราแถบชิคาโก เธอเป็นพยาบาลที่ทุกคนรัก ยิ้มหวานใจดีทำงานเก่ง แต่ใน 5 ปีนั้นคนชราเสียชีวิตไปมากถึง 62 ราย จนเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัย และตรวจพบสารโพแทสเซียมคลอไรด์ในร่างเหยื่อเกือบทุกคน เมื่อเธอถูกจับเธอกลับพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันไม่ฆ่าพวกเขา ฉันแค่ช่วยให้เขาไปสบาย เธอถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่เคยแสดงความรู้สึกผิดเลยสักครั้ง ถ้าชอบซีรีส์แนวนี้กดแชร์ไว้เลย EP 3 จะเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน